เดี๋ยวเรามาดูที่นวดนะครับ ตัวนี้เป็นของ DoctorAir นะครับ เป็นรุ่นพรีเมียมก็คือเป็นรุ่นบนสุดรุ่นใหญ่ของเขานะครับ ตัวที่พิงนะครับ ก็สภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นแผ่นรองนะครับ สมมุติว่า ใครอยากให้มันนวด soft ๆลงก็ใช้แผ่นรองนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เราออกได้นะครับ ถ้าใครอยากนวดแบบ ให้มันแบบ หนักๆขึ้นนะครับ ก็เอาออกนะครับ แล้วก็เราก็จะนวดอย่างนี้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเราดูอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้น ตั้งแต่ไหล่จนถึงเอวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าหมอนรองคอไม่มีนะครับ แต่เราไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ หรือจะเอาหมอนแบบที่มันไว้เสียบคอเหมือนเวลาเราเดินทางอะไรเงี้ย มาใช้แทนก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะอย่างนั้น สภาพสวยนะครับ สภาพโดยรวมสวย แล้วก็พ่อค้าก็เปลี่ยน อะแดปเตอร์ให้แล้วนะครับ เปลี่ยนอะแดปเตอร์ให้แล้วก็คือใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นรีโมทเขาหน้าจอ display ก็จะบอกเวลา บอกโหมดในการใช้งานนะครับ ก็จะมีโหมดอัตโนมัติมีอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ มีโหมดการทุบให้นะครับเนี่ย มีโหมดการทุบเลือกโหมดการทุบได้นะครับ อันนี้ก็จะเลือกเฉพาะจุดได้นะครับ ก็คือแบบเราต้องการเน้นนวดตรงช่วงไหนอย่างนี้ก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าสามารถปรับความแคบนะครับ ปรับความแคบของตัวลูกกลิ้งนะครับ ว่าให้กว้างขึ้นแคบขึ้นตามไหล่ของเรานะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันจะบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นระบบสั่นนะครับ จะมีทั้งหมด3จุดนะครับที่ตูดนะครับ มีตรงนี้1จุด2จุด3จุดนะครับ ผ่อนคลายดีมากครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองใช้โหมด อันนี้ โหมดนี้เราต้องเปิดก่อน นะครับ พอเราเปิดโหมดเราก็ นี่เลือกโหมดนะครับ นี่ไปแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ เรามาเลือกระบบเนี่ยระบบสั่นที่ตูด อันนี้คือจุดข้างในนะครับ คือจุดข้างในตรงนี้ เนี่ยครับได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยมือผมสั่นนะครับ ข้างในตรงนี้ แล้วก็ถ้ากดอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็น2ตรงนี้2อันนะครับ ถ้ากดอีกทีนึงนะครับ นี่ทั้งหมด3จุดนะครับ แล้วก็อันนี้ เมื่อกี้เราเลือกโหมดนี้นะนี่ เราเลือกนี้ก็ได้ครับ เมื่อกี้อัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้การนวดเขาจะเปลี่ยนไป แล้วก็มีทุบนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือทุบ อันนี้คือทุบขึ้นลง หรือ อันนี้เลือกอีกโหมดนะครับ ทุบแล้วก็คลึงนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนคนนวดเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย นี่ เลือกได้นะครับ อันนี้ก็เลือกแบบว่าการทุบถี่ขึ้นอะไรพวกนี้มันมีให้เราเล่นเยอะนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ แล้วก็เอาโหมดนี้ นี่ เห็นไหมครับ โหมดนี้ก็จะเป็น ขึ้นลง อันนี้อีกโหมดหนึ่งเห็นไหมครับ เนี่ยหรือจะเป็น เล่นเลือกพวกนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองอัตโนมัติดูมั่งว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ ดูซิ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับ รีวิวเขาดีมากนะครับ ต้องบอกเลยครับว่า รีวิวเขาดีมาก สภาพสวยนะครับ สภาพสวยครับ โดยรวมสวยเลยครับ ไม่มีกล่องนะครับ ไม่มีกล่องขาดหัวสำหรับไอ้นี่เฉยๆแค่นั้นเองครับ หน้าจอ display ก็จะบอกว่าเราใช้อะไรอยู่เหลือกี่นาทีนะครับ ตอนนี้ 20 นาทีเขาก็จะตัดนะครับ เดี๋ยวเราลองนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือ เขาก็เป็นโหมดอัตโนมัตินะครับ มีโหมดอัตโนมัติ 3 โหมดนะครับ นี่ อันนี้เขาก็จะเปลี่ยน เป็นไอ้นี่แล้วครับ เป็นทุบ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 แล้วขึ้นลง อันนี้ทั้งทุบทั้งกลึง นะครับ เห็นไหมครับ ดีมากครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าดีมาก ที่ญี่ปุ่นก็10,000 กว่าบาทครับ ตัวเนี้ย ถือว่าสภาพใหม่นะครับ ใครที่ มีพื้นที่จำกัดนะครับ ก็ลองดูนะครับ มีพื้นที่จำกัดก็ลองดู เนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ไอ้นี้ได้เลยนะครับ พ่อค้าก็จัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับ พอเราเลิกใช้เราก็กด1ทีนะครับ จะดังปึ้งแล้วเขาก็จะเลื่อนตัวลูกกลิ้งลงมาข้างล่างนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ